ครับยอดกัณฑ์ช้างนครศรีครับ ชกคู่ที่1ศึกมวยไทย7สีวันอาทิตย์นี้พบกับเพชรนพเดช ทวีศักดิ์สี่พลัง ภาคที่2ครับภาคแรกนั้นยอดกัณฑ์เคยชนะมาแล้ว วันนี้วันอาทิตย์นี้ภาคที่2จะหนังเหมือนเดิมหรือหนังม้วนใหม่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ
เตะหนักที่หายเลยมวย100 ปอนด์ เหรอ ตัวนี้ มวย105 ปอนด์โอ้โหเตะเหมือนกับมวย120
สวัสดีครับผมยอดกัณฑ์ช้างนครศรีครับ
ยอดกัณฑ์ช้างนครศรี อาทิตย์นี้ชกกับใครครับ
เพชรนพเดชครับ
เพชรนพเดช นพเดชมวยไทย เราได้ศึกษาเกมการชกเขายังครับ
จ่าได้ครับ
เขาเป็นมวยทรงไหนครับ
มวยเข่าครับ
มวยเข่าเราก็เป็นมวยคล้ายๆกันนะ เราเคยเจอกับเพชรนพเดชไหม เคยแล้วผลเป็นไงครับ ชนะวันนั้นชกกันเวทเท่าไหร่ครับ
100 ปอนด์
100 ปอนด์ วันอาทิตย์นี้104นะ น้ำหนักนี้เรามีปัญหาไหมครับ ไม่มีปัญหาเป็นน้ำหนักที่ดีของเรานะ ระยะการฟิตซ้อมเรานี่ประมาณกี่วันครับไฟนี้
2 อาทิตย์ได้
2 อาทิตย์ได้ แล้วร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
100
ครับแล้วไฟนี้มาซ้อมอยู่สิงห์มาวินนี้มาแบบฝากซ้อมหรือว่ามาซ้อมที่นี่เลยครับ
น่าจะซ้อมที่นี่
อ๋อน่าจะมาอยู่ที่นี่เลยนะครับผม ยอดกันเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สุราษฎร์ธานี
ครับปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
17 ปีครับ
ส่วนสูงโดยประมาณครับ
165
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ประมาณ51 โล
ชกมวยมาทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วครับ
60-70
60-70 นะฝากถึงแฟนคลับที่ติดตามเชียร์วันอาทิตย์นี้หน่อยครับ
ก็ ผมจะทำให้เต็มที่
ครับขอบคุณมากครับ